ซ้ายจับที่นิ้วมือทั้งสี่ค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเหยียดแขนออกไปค่ะมือซ้ายนะเราค่อยๆผลักนิ้วเข้ามาหาตัวค่ะยืดกล้ามเนื้อนะคะด้านหน้าข้อมือค่ะค้างไว้หายใจเข้าออกสบายๆนะคะ สามถึงห้า รอบค่ะ ค่ะถ้าครบแล้วนะคะเราเปลี่ยนทิศนะคะหันนิ้วมือชี้ขึ้นด้านบนมือซ้ายจับไปที่นิ้วทั้งสี่เหมือนเดิมค่ะหายใจเข้า หายใจออกเหยียดแขนออกไปให้ตึงนะคะแล้วค่อยๆผลักนิ้วเข้ามาค่ะให้เราผลักจากโคนนิ้วเข้ามานะคะมันจะยืดไปถึงข้อมือถ้าเราผลักจากปลายนิ้วมันจะเหมือนการดัดนิ้วนะคะมันก็แค่นิ้วงอนนะมันจะไม่ได้ยืดมาถึงข้อมือค่ะ ค้างไว้นะคะ สามถึงห้า รอบค่ะ ครบแล้วนะคะเราคลายข้อมือนะคะเราค่อยๆกรีดนิ้วเข้ามาทีละนิ้วนะคะเอานิ้วนางเข้ามาก่อนนิ้วกลางนิ้วชี้นะคะเก็บนิ้วเข้ามาพับข้อมือเข้ามาค่ะเอามือซ้ายช่วยดัน